สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะมีร้านชาบูที่อยากแนะนำเลยนะคะก็คือร้านชาบูที่ชื่อว่า ร้านชั่งอร่อยชาบูนั่นเองสำหรับใครที่ลดความอ้วนทิพย์นะหรือลดวันนี้พรุ่งนี้กินอ่ะ ก็ต้องร้านนี้เลยนะต้องบอกว่าเจ้าของร้านใจดีมาก แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะก็คือย่านรังสิตลำลูกกา เป็นย่านที่เรามาเต้นหมอลำกันบ่อยมากโอ้โหหอมมากโอ้โหอร่อยอ่ะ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  กันซีนมากไม่ป้อนฉันเลยกินแต่คนเดียวเลยอีเพื่อนข้างๆอ่ะนะคะ ต่อมาเป็นน้องกุ้งทอดแล้วก็เซตเนื้อโอ้โหแดงฉ่ำมากแดงเหมือนดิฉันเลย อะไรแดงก็ไม่รู้ค่ะผู้ชายเจอก็คือแดงแดงโอ้เมนูฉ่ำมากราคาคือแบบเหมือนราคาไม่คิดเงินนะราคาให้กินฟรีเลยนะคะบรรยากาศตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าปิดร้านแล้ววีนัทก็มาทานแบบ exclusive สุดๆ ส่วนรายละเอียดต่อใต้คลิปนะ